นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถาติ อายังตถาคตัสสะ ปัจฉิมาติ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนาในวิสาขบูชากถา พรรณนาถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และธรรมะอันเป็นนิยานิกธรรม คือธรรมอันเป็นเครื่องนำสัตว์ทั้งหลายให้ออกจากทุกข์ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มาประชุมกันณวัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้ตามสมควรแก่เวลาสืบไป อันว่าวันวิสาขบูชานั้น เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราทั้งหลาย ได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน และในวันนี้ก็ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนั้นด้วย นี้จึงเป็นเหตุให้บรรดาพุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราทั้งหลาย ได้มาหวนรำลึกนึกถึงและได้ตระหนักถึงพระคุณของพระองค์ อย่างที่กำลังทำอยู่ณเวลานี้ ดังที่พวกเราได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่า การนับปีศักราชของชาวพุทธในเมืองไทยนั้น เราจะเริ่มนับตั้งต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่หนึ่ง หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ฉะนั้นจากวันนี้เมื่อพวกเรานับย้อนกลับไปประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี รวมกับพระชนมายุของพระพุทธเจ้าอีก แปดสิบ ปี รวมทั้งสิ้นเป็น สองพันหกร้อยสี่สิบแปด ปีที่แล้ว ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกในปีนั้นนั่นเอง เป็นวันที่พระโพธิสัตว์ได้จุติลงมาอุบัติ คือประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะขึ้นมาบนโลกใบนี้ การประสูติของพระองค์ในคราวครั้งนั้น ถือได้ว่าเป็นการประสูติ คือเป็นการเกิดที่ยิ่งใหญ่เหนือการเกิดทั้งหลาย ในพระไตรปิฎกได้เล่าถึงการประสูตินั้นว่า พระพุทธเจ้าเมื่อประสูติแล้วได้ตรัสพระวาทะ คือพระวาจาอันอาจหาญที่เรียกเป็นภาษาบาลีว่า อาสภิวาจา ดังนี้ว่า อัคโคหมัสมิโลกัสสะ แปลความได้ว่าเราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เชโถหมัสมิโลกัสสะ เราเป็นผู้ใหญ่แห่งโลก เศโถหมัสมิโลกัสสะ เราเป็นผู้ประเสริฐแห่งโลก อายมันติมาเมชาตินัตถิธานิปุนัพพโว การเกิดของเราครั้งนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป การตรัสในครั้งนี้นั้นถือเป็นการตรัสในฐานะที่ทรงเป็นตัวแทนของมนุษย์ ที่ผ่านการฝึกฝนพัฒนาตนมาอย่างดีแล้ว และกำลังจะพัฒนาตนต่อไปจนเข้าถึงพระสัพพัญญุตญาณ เมื่อมนุษย์พัฒนาตนได้อย่างสมบูรณ์ด้วยศักยภาพที่มีอยู่ในตนเองแล้ว มนุษย์ก็จะกลายเป็นผู้ประเสริฐ สามารถอยู่เหนือกิเลสต่างๆได้ ซึ่งในข้อนี้ก็มีความแตกต่างกับสังคมอินเดียในตอนนั้นเป็นอย่างมาก อย่างที่คาดไม่ถึง ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ในขณะนั้นมักจะหวังพึ่งแต่อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออิทธิฤทธิ์ที่ดลบันดาลจากภายนอก ดังนั้นอาสภิวาจานี้จึงเปรียบเสมือนเป็นการประกาศกร้าว ที่จะนำไปสู่ความเป็นผู้มีอิสระของมนุษย์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พระบรมโพธิสัตว์ได้ถูกเลี้ยงดูมาด้วยความใส่ใจจากพระราชบิดา ทั้งครอบครัววงวานของพระองค์ ก็ได้ช่วยกันประคับประคองด้วยหมายใจจะให้ทรงเป็นนักรบนักปกครองแว่นแคว้นผู้ยิ่งใหญ่ ที่สุดในยุคนั้น แต่ด้วยปุเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้ที่ได้สั่งสมบุญญาบารมีไว้ในกาลก่อนอย่างยิ่งยวด เมื่อพระองค์อายุได้เจ็ดปี ในขณะที่พระราชบิดาได้พาเจ้าชายสิทธัตถะ ไปงานวัปปมงคล คืองานเทศกาลการหว่านพืชพันธุ์เพื่อความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูก ในพุทธประวัติเล่าไว้ว่า เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ไปนั่งใต้ต้นหว้า พอหันซ้ายหันขวา ไม่เห็นว่ามีใครอยู่แถวนั้นจึงได้นั่งขัดสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออกยังปฐมฌานให้เกิดขึ้น เหตุการณ์ครั้งนี้จึงถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่พระบรมโพธิสัตว์ ได้สัมผัสถึงสภาวะที่สงัดจากกามและอกุศลทั้งหลายเป็นครั้งแรก และเมื่อเวลาผ่านไปจนได้ ยี่สิบเก้า พระชันษา พระองค์ก็ได้ประสบพบเจอความจริง ที่เป็นสาเหตุสำคัญในการคิดที่จะสละเพศคฤหัสถ์มาเป็นบรรพชิต นั่นคือการที่พระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และอย่างสุดท้ายก็คือทรงเห็นสมณะ ในสามอย่างแรกคือคนแก่ คนเจ็บ และคนตายที่พระองค์ทรงพบเจอนั้น ทำให้พระองค์ได้ตระหนักถึงสัจธรรมความจริงของมนุษย์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ได้เกิดความคิดที่ว่า แม้มนุษย์จะเข้าถึงความสุขสบายขนาดไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้แต่พระองค์เองก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงความจริงแบบนี้ไปได้เช่นเดียวกัน อย่างไรเสียก็จะต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน เทวทูตสามอย่างข้างต้นนี้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของพระองค์ ทำให้พระองค์เกิดการพัฒนาความรู้สึกที่อยากจะออกจากความยินดีในกาม ที่ยังตกอยู่ในวังวนแห่งวัฏฏะสงสารไม่รู้จบ ทั้งยังไม่จีรังยั่งยืนอีกด้วย แต่สิ่งเหล่านี้กลับทำให้พระองค์มีจิตมุ่งตรงต่อการแสวงหาสัจธรรมสูงสุดของชีวิตแทน อย่างไรก็ตามพระองค์ได้ทรงเห็นว่า ความทุกข์นั้นได้แทรกอยู่ในชีวิตของมวลสรรพสัตว์ แล้วก็ทรงทราบดีว่า ไม่ว่าจะทำตัวให้สุขสบายหรือหมกมุ่นอยู่ในกามสักเพียงใด สุดท้ายก็ยังจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง คือความแก่ ความเจ็บ และความตายอยู่ดี และการเข้าใจความจริงอันนี้ ประกอบกับการที่พระองค์ได้ทรงเห็นเทวทูตอย่างที่สี่ ซึ่งก็คือสมณะ ที่เป็นตัวแทนแห่งความสงบ เป็นตัวแทนแห่งความจริง หรือเป็นหนทางแห่งการแสวงหาความดับทุกข์นั้น จึงทำให้พระองค์ตัดสินพระทัยที่จะสละความสุขสบายส่วนตน แล้วออกมาแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ แสวงหาความจริงสูงสุด เพื่อจะบำเพ็ญประโยชน์และความสุขแก่มวลสรรพสัตว์ พระองค์ทรงใช้เวลาอยู่หกปีในการในการแสวงหาสัจธรรมสูงสุด ทรงทดลองวิธีการต่างๆที่ในสมัยนั้นถือว่าเป็นหนทางเข้าหาความจริง ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาคือการทรมานร่างกายต่างๆนานา ทรงทดลองอดอาหารแต่ก็ไม่สำเร็จจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด เมื่อทดลองทำโดยประการต่างๆแล้ว วันหนึ่งก็ทรงหวนรำลึกนึกถึงสภาวะที่สงัดจากกามและอกุศล ที่พระองค์ทรงเคยประสบในช่วงที่ทำสมาธิตอนอายุเจ็ดปี นี้จึงเป็นเหตุให้พระองค์ทรงกลับมาบำเพ็ญในทางสายกลาง เริ่มกลับมาเสวยอาหารไปพร้อมๆกับการฝึกฝนบำเพ็ญเพียรทางจิตใจ จนมาถึงในเวลาเย็นก่อนรุ่งเช้าในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก พระองค์ได้เสด็จกลับมายังต้นอสัตถพฤกษ์ที่ประทับ คนหาบหญ้าชื่อโสธิยะได้ถวายหญ้าปูลาดที่ประทับณใต้ต้นโพ พระองค์ประทับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้เลือดในกายของเราจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม ถ้ายังไม่บรรลุธรรมวิเศษแล้วไซร้ จะไม่ยอมหยุดความเพียรเป็นอันขาด เมื่อทรงตั้งจิตอธิษฐานเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงสำรวมจิตให้สงบแน่วแน่ มีพระสติตั้งมั่น มีพระวรกายอันสงบ มีพระหทัยแน่วแน่เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลส ปราศจากความเศร้าหมอง มีความอ่อนโยนเหมาะควรแก่การงาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ทรงน้อมพระทัยไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณเป็นเหตุระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยในชาติปางก่อนได้ในปฐมยามแห่งราตรี ต่อจากนั้นทรงน้อมพระทัยไปเพื่อจุตูปปาตญาณ คือญาณกำหนดรู้การตายการเกิดของสัตว์ทั้งหลายในมัชฌิมยามแห่งราตรี ต่อจากนั้นทรงน้อมพระทัยไปเพื่ออาสวัคยญาณ คือญาณหยั่งรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลาย คือทรงรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้อาสวะ นี้อาสวะสมุทัย นี้อาสวะนิโรธ นี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อทรงรู้เห็นอย่างนี้แล้ว จิตของพระองค์ก็ทรงหลุดพ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว พระองค์ก็ทรงรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ทรงรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นั่นคือพระองค์ทรงบรรลุวิชาที่สาม คืออาสวัคยะ อาสวัคยญาณ ในปัจฉิมยามแห่งราตรีนั้นเอง ซึ่งก็คือการตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จากการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาอย่างยิ่งยวด พระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคในวันเพ็ญเดือนหก ขณะพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพุทธกิจโปรดสัตว์โลกให้ถึงความดับทุกข์อยู่เป็นเวลา สี่สิบห้า พรรษา จวบจนถึงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา ในวันนั้นที่เมืองกุสินารา ก่อนที่จะทรงปรินิพพาน พระพุทธเจ้าได้ตรัสพระโอวาท ซึ่งเป็นเสมือนการฝากฝังพระพุทธศาสนาเอาไว้กับพุทธบริษัทว่า โยโวอานันทมยาธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัญญัตโต โสโวมมัจจเยนะสัทธา แปลความว่าดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยใดที่เราได้แสดงแล้วและบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย โดยการที่เราล่วงลับไป ที่ว่ามานี้ก็คือพระพุทธพจน์ที่แสดงให้เห็นว่า พระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยนี้ก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระธรรมวินัยจึงเท่ากับเป็นองค์พระศาสดาและก็เป็นตัวพระพุทธศาสนา และแม้ว่าในขณะนั้นพระองค์จะทรงประชวรอยู่และใกล้จะปรินิพพานแล้วก็ตาม พระพุทธองค์ก็ยังได้แสดงความห่วงใยโดยการตรัสปัจฉิมวาจาปัจฉิมโอวาท คือโอวาทครั้งสุดท้ายแก่บรรดาพระภิกษุทั้งหลายดังที่ได้ยกขึ้นมาเป็นนิเขปบทข้างต้นว่า หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว วยะธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถาติ อยังตถาคตัสสะปัจฉิมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นวาจาครั้งสุดท้ายที่เราจะกล่าวแก่เธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน คือปรินิพพานการดับกิเลสโดยไม่มีเบญจขันธ์เหลืออยู่เลย จะเห็นว่าวันวิสาขบูชาคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนั้น เป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อบรรดาพุทธศาสนิกชน และก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเราจะมารำลึกนึกถึงการประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ในสามเหตุการณ์นี้หัวใจสำคัญก็น่าจะอยู่ที่การตรัสรู้ เพราะว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ในวันนั้นพระบรมโพธิสัตว์ได้ละกิเลสทั้งหลายทั้งปวง เข้าถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องในภายในพระหฤทัยของพระองค์ ปัญญาและความเมตตากรุณาก็ถึงพร้อม เป็นพระพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยพระมหาปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณและพระมหาบริสุทธิคุณ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ในฐานะเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะทรงเป็นบุคคลที่พิเศษ แต่อย่างไรก็ทรงเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงเป็นการพิสูจน์ถึงศักยภาพของมนุษย์ที่จะสามารถตรัสรู้ได้ สามารถปฏิบัติให้พ้นเด็ดขาดจากความทุกข์ทั้งปวงได้ พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ทำให้เราดู ทรงเป็นผู้ทำให้เราเห็น ทรงเป็นผู้นำให้แก่เรา ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คงไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นไปได้ แม้แต่อุทกดาบสและอาฬารดาบส ซึ่งเป็นพระอาจารย์ผู้สอนวิชาสมาธิให้แก่พระโพธิสัตว์นั่นเอง ก็ยังคิดว่าพระโพธิสัตว์ทรงเป็นผู้ที่บำเพ็ญเพียรจนถึงที่สุดแล้วเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามพระพุทธองค์ในเวลานั้นก็ยังมีความสำนึกว่านั่นยังไม่ใช่ ดังนั้นจากข้อนี้เราจะเห็นได้ว่า พระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่มีบุคลิกที่ไม่สันโดษในกุศลธรรม หมายความว่าสิ่งใดที่เป็นกุศลธรรมก็ยังจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุด หยุดไม่ได้ นอกจากนั้นพระพุทธองค์ทรงใช้เวลา สี่สิบห้า พระพรรษาที่เหลืออยู่ในการโปรดสัตว์ ที่ทรงทำเช่นนั้นก็เพราะปัญญาที่แท้จริง ย่อมปรากฏเป็นความเมตตากรุณานั่นเอง ในวันวิสาขบูชานี้ก็ขอให้ทุกท่านได้มาสำนึกถึงความไม่ประมาท เตรียมพร้อมที่จะฝึกฝนตนให้มีความพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ชอบ ให้มีความเพียรพยายามในการฝึกหัดกายวาจาใจ ความทุกข์ของมนุษย์ก็ตาม ความทุกข์ทางใจก็ตาม ไม่ใช่สิ่งที่ต้องก้มหน้ายอมรับ ไม่ใช่เป็นการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดเพราะอวิชชาและตัณหา และมนุษย์เราก็สามารถละบาปบำเพ็ญกุศลได้ สามารถชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดได้ แล้วก็สามารถเจริญตามหนทางแห่งการดับทุกข์ที่พระพุทธองค์ทรงบอกไว้ได้ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ความสำคัญก็อยู่ที่ภาคปฏิบัติของพวกเรา อยู่ที่เราพยายามจะพิสูจน์หรือไม่ คือเราเชื่อว่าเราละบาปได้ไหม เราบำเพ็ญกุศลได้ไหม เราชำระจิตใจของเราได้ไหม การมีความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะต้องมาพร้อมกับการลงมือทำ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท คือเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับความจริงทุกประการและทุกเวลา และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไปเพื่อการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาต่อไป เทศนาปริโยสาเน ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธไตรรัตนนายก หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหาร บุญกุศลคุณงามความดี ความมีน้ำใจไมตรีทุกประการ จงดลบันดาลประทานพร อำนวยผลโดยเฉพาะถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนมงคล หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร ผู้เป็นที่เคารพรักและศรัทธาของบรรดาศิษย์ทั้งหลาย และขอให้บรรดาท่านสาธุชนทุกๆท่านที่มาประชุมกันในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดทิพาราตรีกาล อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาโดยสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ